สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ <laughs> เราจะไปเที่ยวหาเพื่อนนะคะ ตอนนี้ นมมีที่บ้าน ก็เลยจะไปซื้อของจะไปเยี่ยมเพื่อนนะคะ นี่นมข้นหรือเปล่า อันนี้เนาะนี่คือแบบว่าจะเป็นวันที่แบบว่า จะได้เห็นลูก <laughs> ลูกของเพื่อนนะคะ ก็เหมือนลูกตัวเองแหละ ก็เพื่อนก็เหมือนลูกตัวเองแบบนี้ รู้สึกแบบว่า ไม่เคยมีแบบนี้เลย ไม่เคยมีนี่คือครั้งแรกแล้วเพื่อนก็คลอดลูกนะคะ วันนี้เราจะไป เที่ยวหาที่บ้าน แล้วเราจะไปซื้อของนิดหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไร นี่คือแบบว่า ตื่นเต้นมาก <laughs> ถ้าเป็นเพื่อนแบบนี้มันก็เหมือนแบบว่า เป็นลูกตัวเองเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะ ตอนนี้เราไปกันเลยทุกคน เราจะพาทุกคนไปดูนะคะ ดูวิบนิดหน่อย ถ่ายเยอะไม่ได้นะคะตอนนี้เราจะไปเรียกหาคุณน้องทิพย์ก่อนกลับมาเชียงตุงทั้งที กลับมาเชียงตุงไม่ใช่เหมือนไปอยู่ทั้งที่เด็กนานนะ <laughs> กลับมาเชียงตุงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มไปหาเยี่ยมหาเพื่อนเลยนะคะ เห็นเขาถ่ายลง Facebook คือแบบว่าเห็นลูก เพื่อนคลอดแล้วแบบนี้รีบมาเลยรีบมาทันทีเลย อยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้านะคะ นี่คือจะบอกว่าครั้งแรกแล้วก็จะไปเยี่ยมหานี่คือครั้งแรกในชีวิตไม่เคยไปเยี่ยมหาใคร เพราะว่าเพื่อนก็มีลูกคนแรกลูกครั้งแรก บอกเอาเพื่ออะไรไม่ถูกแล้ว <laughs> โอเคไปกันเลยนะคะทุกคนว่าจะไปซื้ออะไรนะคะ ว่าทางนี้เขาไปเยี่ยมกันเขาซื้ออะไรบ้าง ไป จะเข้าเรือนสงกรานต์แล้วนะคะ ก็จะแบบว่าร้อนๆนิดนึง อยากจะเล่นน้ำจังเลยแต่ว่า <laughs> ไม่ห่วงตอนนี้เลยตอนนี้คือแบบเป็นหวัด <laughs> ก็จะเข้าเรือนสงกรานต์แล้ว แล้วก็ข้างนอกน่าจะแบบว่าเขาขายแตงโมเยอะเลย ปีนี้น่าจะไม่ได้ขายแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาเรียกคุณน้องทิพย์ของเราก่อน <laughs> ทิพย์ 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 มาละ เรียกแบบ โมโห โอเค ออกมาได้ยัง เยาอ่ะ ร้อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ มาเรียกคุณน้องทิพย์ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปซื้ออะไรนะ ยาผ้านุ่มนะคะ ตอนแรกว่าที่ซื้อไข่อะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อไข่ซื้อยาผ้านุ่มแทน ไปค่ะจะถึงร้านแล้ว
แป้งเนาะ
ตอนนี้ก็แบบว่ามาถึงร้านแล้ว เจ้าของร้านบอกว่าเอาไข่ดีกว่าเจ้าของร้านนี่ทำสวยอยู่ทำสวยอยู่ ใส่สีสร้างนะผมนะ
ยืดว่ะ
อ๋อยืด ยืดก็เร็ว
เขาไม่บอก พี่ก็คนซื้อมา
อ๋อ อ๋อ
ใส่สีค่ะ
ยืดคนเดียว
ยืดเหมือนกัน
อ๋อใส่เฮาจริงๆเปิ่นก็ใส่ยา
ใส่น้ำยาอยู่ได้ก็ห้องหยาบห้องก้อยกัน
อ๋อหองเหยียบก็เร็วนั่นน่ะเนาะอ๋อจะยืดผมเองเลยนะเก่งจริงๆ
เอาไป
เอาไข่นะคะ อันนี้นมเดี๋ยวเอาไปไหน
ผักก็ผักแม่
ผักเอาไข่จม <laughs> นมหนึ่งแอบ <laughs> ผักแล้วไข่ด้วยนะเอาวางไว้นี่เนอะ
เออ
เดี๋ยวค่อยมาเอา ตอนนี้เอาไข่กัน เอาไข่ไปเลยแบบว่าเพื่อนให้กินไข่แบบแข็งแรงแข็งแรงไปเลย <laughs> ให้ลูกแข็งแรงนะคะกินไข่
อันนี้ค่ะว่าพอเปิดมาเอวเขาก็ต้มจูเปิดก็ไล่
ใช่ใช่ค่ะ โอเค
ไข่
นี่นะคะได้เอาไข่ไป หนึ่งแข่งอะไรเขาเรียกว่าหนึ่งอะไรหนึ่งขาหนึ่งอีสัก <laughs> อันนั้นแหละประมาณกี่ลูกเลย อันนี้ไข่ นะคะเอาไข่ไปเลย เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปแล้วนะคะคือเมื่อกี้แบบว่าสมัยนี้เขาเอาอะไรไป เยี่ยมเนาะ
อืม
ไปเยี่ยมคนที่คลอดแบบนี้ เจ้าของร้านบอกว่าพี่เขาบอกว่า ส่วนมากสมัยนี้ก็จะเป็นแบบว่า ยาพนุ่มแล้วก็อันนี้ ไข่นะคะ ถ้าแบบว่านมที่น้องเอามานี่เป็นคนขี้เหนียวนะคะ <laughs> เขาเอาไปนี่เป็นคนขี้เหนียวนะคะเพราะว่าน้องไม่รู้ไงน้องก็เลยเอานมนั้นมาก็เลยแบบว่าถ้าเอาไปเยี่ยมคนอื่นนี่เป็นคนขี้เหนียวอะหรือว่าเราเป็นคนขี้เหนียวรู้หน้าก็รู้ไหมขี้เหนียวไหม
น่ากลัวมากเลย
มือเอา <laughs> น้องทิมิกา
กูเดียว
ให้อยู่เพื่อนอยู่เนี่ยอยู่ไหนอยู่ใต้ล่างโอ้ย มาแล้ว <laughs> นั่นหนู ตะคำอีกเหรอ
แล้วก็เนี่ย
ตอนนี้เรามาอยู่บ้านเพื่อนแล้ว <laughs> เฮ้ยคือตื่นเต้นของแม่เขาอีก <laughs> อีติ้วมาเกิดมาฮัดเข้ามาเฮ้ยมึงการอะไรกู <laughs> นี่คือครั้งแรกของทั้งสองไง เรื่องตื่นเต้นตื่นเต้น เกิดเอาก็เร็วกันหรอ
อืม เกิดยอกันน่ะ
อ๋อ
ผ่าเกิดได้เลย
เอา เกิดก็เร็วนี่ไงเลยอะ
ไงเหลือ
อารมณ์ก็ง่ายก็มาเลย
<laughs> ถามก่อนถามก่อน <laughs> ประสบการณ์
เออ อยู่ไว้ก่อน
ถามประสบการณ์รู้ไว้ก่อน
แห้งนะเกิดก็เร็วอะต้องเจ็บมันน่ะ
กับเกิดได้ยามมือศึกษาว่านี่การใน
อ๋อ
ตับลูกศิษย์กำเนิดนะ
หลับแล้วหลับคอดๆแล้ว หลับคอดๆแล้ว
อ้าวไม่ชิวมาเอี่ยวมั้ง
โอเค
กับที่
อีน้องอีหวานกะเมื่อไง
ตับมา
ไม่อ่อนนะ
อีหวาน อีดานี่เป็นช่างเนี้ย
มายะ
มันตัวเป็นอะไร
ตุ้มเนื้อ ตุ้มเนื้ออีดาเนี่ยตุ้ยเหมือนก็ได้
ให้กินข้าวแอป
กินอะไรยัง
ให้เฮ็ดนะ
มีชื่อกาดมาเขาประจำเฮ็ดอ่ะเขาประจำเฮ็ดหวานอ่ะ
ซ้ำตวงอ๋อซื้อ อ๋อ พวกสองอันนี่เนี่ย
เมื่อวานที่เขายงหวยมาก
ลูกหลับอยู่
แกก็ซื้อก็พื้นมาสู้ๆจัง
โอ้ยอย่าไปซื้อมาแค่อยาก
ฮะ พื้นจ๋า
มาแค่อยาก
อีหวานก็ใช่
เขาขึ้นโทวันเตียนนั่นว่าที่ ปาเซ่
ที่เบอร์
ข้าวแอป
มาเนี่ยเขายับก็ประจำอ่ะคนเฮ็ดขายอ่ะ
ที่ผมมามีบ่าวทั้งอะไรนะ
มีไปมาบอกว่ามาบอก
มามี
บอกเขามา
ถามไม่มีบ่าวกันเหรอไม่มีหนุ่มมาจีบกันเหรอ
บอกว่าแบบนี้ หาที่ถูกมีสู้ได้นะเยอะนี่
เนี่ย ลูกฟองอันบอกไอ้เนี่ยพี่ว่าดอกบ่าวด้วยหนอ อันถูก
ต้องเพียงกว่าลูก ถูกมีสู้แทงนั่นนี่ผมกล่าวว่ามันได้แล้วนี่
กลัวขายไม่ออกมากกว่า
เป็นมูเสือมาเป็นโก้แล้วจะมาหนอจะมาดึงมา
ขายไม่ออกเตอะ
อืม
ขายมันออกอ่ะหรือว่ามันเอาเปิดได้
นี่อันเดียวโคยังโรแนงเขาเสียงเนี่ยสู้อันสองก็พี่น้องนะ
ฮะ
อายุพอได้30นั่นก็มาโผเตือ
อืม อืม
มาโผตึง โอ้พี่บ้านน้ำกัดกัด พี่น้ำทรง
เรากินยั่วคนอยู่ในเรือนไม่ได้
เอาใส่
วันนี้ต้องมาหัดอุ้มหัดอุ้มลูก <laughs> แล้วก็ถามประสบการณ์
บุพอากาคือจะได้อันชุกกาเตียนวัดหุขงสังวัดสังกว่า
ถามประสบการณ์เลย
อืม
นั่น
คุณป้าไปซื้ออะไรมาไม่รู้ นี่ เก๊หวานเก๊ใส่ในนี้ก็เอาพริกใส่ตั้งหน้าเย้านี่ อันเนี้ยเก๊ใส่ในนี้พริกใส่ในหัน
อ๋ออีอ่ะเฮียน้อง
เออ
เฮียนะถ้าว่าชีวิตก็หวาน
อย่าพริกเก๊เสียงหรอกสองกล้อง
มาสิ่งไรเนาะ
มาเสีย นี่ค่ะ
ให้ดีเปี้ยน้อง
ข้าวอย่างห่วยสีเหลือง
กำโปกี้แทง ข้าวซอยกับหวานมาปื้อโอ้ยนั่นเนาะนี่หวานน่ะ
กินเหมือนไหนก็ไรอ่ะนี่
เตี้ยข้าวซอยนี่จำยาก
ยังไม่ตื่นเลยน่าจะไม่ยังไม่ตื่น <laughs> ให้ชื่อแล้วคือจะบอกว่า คือน้องทิพย์ให้ชื่อนะคะ
ตัว
เรามาคิดด้วยกันคุณแม่เขาไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อยังไงนะคะ
จะตามมาตัว
เนี่ย
ยังกินข้าวอยู่
ที่นะ
คือจะบอกว่าถ้าอยู่ในเรือนแบบนี้กินอะไรไม่ได้เนาะกินอะไรไม่ได้นอกจากไข่จากไก่นั่นแหละ แล้วก็ ถ้าแบบมีคนมากินข้างๆแบบนี้ก็จะแบบ
ลาเปิดปกเปิดยังเฮ็ดดีๆน่ะนะ
อยากกิน <laughs> ตอนนี้ก็แบบ ตั้งกล้องนิดนึง วันนี้จะเป็นมาเป็นแม่ของลูก แต่ไม่มีนมให้กินนะ <laughs> มีนมที่คุณแม่ให้เนาะ
อีที่
อันนี้นี่อันนั่นไงกะปั๊มนมของอีทำได้เลยกะ
เลี้ยงน้ำนมก็เลี้ยงจะมันน้ำอุ้ยก็เลี้ยง
อ๋อนมเด้งว่ะ
น้ำนมเลี้ยงน้ำอุ้ยก็เลี้ยง
อ๋อเลี้ยงน้ำอุ่ยอันต่างกันนะเป็น
เลี้ยงน้ำอุ้ยนั่นน่ะ
เลี้ยงน้ำอุ่ยเหมืออีสังก็6 เดือนเงี้ยเนอะดีเนาะ
อุ้ยก็มันกินมันเตือนนานเลยลูกฟอง
เงอะ รับแทงแสะ
เหมือนหมีกันเลยไม่รู้ว่า
เดี๋ยวจะอุ้มดู จะหัดอุ้มดูนะคะ <laughs> กลัวตก <laughs> ไปก่อนเลย กลับมาบ้านน้องทิพย์แล้วนะคะ <laughs> วันนี้ก็ไปหัดเอาเป็นนะ <laughs> เป็นนะ ไปตั้งชื่อให้ลูกของเพื่อนด้วย ชื่อแบบว่าไปตั้งชื่อแบบ น้องหอมเงินหอม หอมก็คือหอมเงินเงินก็คือเงิน <laughs> คิดว่ามันเพราะดี ก็เลยบอกว่าตั้งแบบนี้สิตั้งแบบนี้สิไม่รู้ว่าคุณแม่เขาจะเอาหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าตั้งให้ แล้วนะคะ น้องหอมเงินเหมาะนะ เพราะดี ถ้าไม่ตั้งก็น่าจะแบบว่า ถ้ามีลูกมาตอนไหนก็ค่อยตั้งให้ลูกตัวเอง <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> อีก10 ปีอีก10 ปีนะคะ ถ้าคลิปนี้ใครถามว่า แล้วน้องบัวฟองมาเมื่อไหร่ ยังไม่รีบเหมือนเพื่อนเหรอ ก็ยังนะคะ ยังค่ะ ไม่รีบนะคะ อยู่กับ PFC ก่อนนะคะ อยู่กับ PFC ให้เบื่อเบื่อน้องก่อน เบื่อน้องก่อน วันนี้เป็นหวัดนิดนึงก็เลย พูดอะไรก็ดื้อ <laughs> มาอยู่กองไฟ <laughs> กองไฟไม่ใช่สิ เราจะมาปิ้งย่างอ่ะทุกคน มาช่วยพี่เขาคือแบบลูกค้าเต็มนะคะ
จะมาปิ้ง
ลูกค้าเต็ม ก็เลยตอนนี้จะเป็นแม่ค้าแล้วก็ ขายแล้วก็ซื้อเองแล้วก็กินเองค่ะ ตอนนี้เรา ข้างนี้น้องทิพย์เลือกเลยค่ะ เลือกได้ โหแม่ค้ากูออกกล้องว่ะ แข่งมีทางไตเลยเนี่ย กลัวดังเหรอ กลัวดังเหรอ เป็นโลแบบออกดีๆก็ได้แต่เป็นที่ว่าเฮ้ยแม่ค้าก็ไม่อยู่แต่ไหนแบบไม่ได้มากันนั่นน่ะ ก็เหมือนคิดว่าอู้ขายกับเฮ้ยอันบ่ฟ้องอยู่เลยอีกอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นไส้กรอกอันนั้นจ้ะอันที่เขาผ่าขึงขายไง ใส่เนาะ อันนี้ไปสั่งไง เนื้อ จริง นั่นแหละมาต่างอะไรอ่ะ
เก็บได้หรอก
ชวนกินแบบยั่วๆอีกแล้ว ชวนกินแบบยั่วๆอีกแล้วนะคะ ปากแตกนิดนึง ตำใส่ปลาร้า ปลาร้ากะปิอันเนี่ย กะปิ กะปิ <laughs> ไม่ดูรสชาตินะ ไม่ดูรสชาติว่าปลาร้าหรือกะปิ อร่อย มีสามรส ชอบมาก ตอนพี่เขาขายในหมู่บ้านนี่ไปกินทุกวันเลยน้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามคลิปหน้าด้วยเพราะว่าคนทางนี้นะคะ ก็ถ้าแบบว่าไปเที่ยวหากันหรือว่าถ้าอยู่ในเรือนอะทุกคนทางไทยจะมีแบบนี้ไหมถ้าอยู่ในเรือนแบบนี้ยังไม่ออกเรือนก็จะแบบว่าผ้าคัน แล้วก็ต้องแบบว่ายังไงต้องเอาอะไรปิดหูไว้แล้วก็ต้องแบบว่าใส่อะไรผ้าอะไรนะเขาเรียกว่าผ้าปันหูนะคะแล้วก็ใส่ปิดหูด้วย เป็นเพราะอะไรไม่รู้ ต้องใส่ถุงเท้าด้วย ถ้าลูกโตมาแล้วกลัวแบบว่าผิดเดือนแบบนี้ ผิดเดือนก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้นะคะ ก็นี่มาเล่าให้ฟังนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บาย